โอเคนะครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ 1293 SLAYER นะครับ และวันนี้นะครับผมนะ เราก็มาอยู่กันใน Blox Fruits นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับ เราก็จะมาบอก Enchant ทุกๆ Enchant นะครับว่าแต่ละ Enchant เนี่ยมาเป็นยังไง แล้วก็ วิธีการ Enchant นะครับ แบบละเอียด จะเป็นไงครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ โอเคนะครับนะก็สำหรับวิธีนะครับในการ enchant นะครับ เราก็ต้องขึ้นไปที่หอคอยบริเวณนี้นะ ซึ่งมันก็จะอยู่บริเวณหน้าเกาะนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเข้ามาเนี่ย ก็จะเจอกับ ฝั่งนี้ใช่ไหมนะครับ แล้วก็หัน ถ้าเกิดมาเข้าฝั่งนี้ก็หันซ้ายนะครับ แล้วก็จะเจอกับหอคอยตรงนี้ครับ แล้วก็ขึ้นไปนะ เราจะขึ้นบันไดก็ได้นะครับ หรือว่าจะ ขึ้นข้างบนก็ได้นะ ครับ โอเค ก็ นะครับ ส่วนของผมเนี่ยก็จะขึ้นด้านบนนะ แล้วก็จะโซเข้าไปนะครับ แบบนี้ นะ ก็จะง่ายมากนะครับ โอเค ก็พอเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเจอกับ Dragon Talon Sage นะครับ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ ก็สำหรับตัวนี้นะครับนะ ก็คือ จะ ทำจะเป็นตัวในการ enchant นะครับนะ ดาบหรือว่าปืนของเรานะครับนะ ก็ นะครับ วิธีการ enchant ครับ ก็กด enchant ตรงนี้นะ แล้วก็กดเลือกเลยครับว่าเราจะ enchant อะไร นะครับ แล้วก็เวลาจะ enchant เนี่ยต้องใช้คัมภีร์นะครับนะสำหรับ ในการ enchant นะนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งคัมภีร์นะครับก็ หายังไงครับ ก็หาจากการ craft นะครับ ซึ่งก็จะมีคัมภีร์อยู่ 4 ระดับนะครับ ก็จะเป็น rare เอ้ย common rare legendary แล้วก็ mystical นั่นเองนะครับ บอกเลยว่าแต่ละอย่างเนี่ยก็ craft ยากง่ายนะครับ ตามความหายาก ของมัน นะครับ โอเค ก็ลองมาเริ่มดูกันเลยครับ อันดับแรกนี่ครับลำดับแรกก็จะเป็นระดับ common นะครับ common เนี่ยนะครับ ก็จะใช้เป็นทองนะครับ 3 อัน ทองตัวนี้เนี่ยนะครับ หาจากการตีเรือผีที่เป็นเรือจาก ที่มันจะมาตีเราอะนะครับ ก็ หาจาก เรือผีนะ ก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้นะครับนะ แล้วก็ต่อมาครับก็จะเป็นฟันฉลามนะครับ ฟันฉลามตัวนี้เนี่ย drop จากตัวฉลามตัวเล็กๆนะครับ ที่มันจะมาคอยกัดเรือเรานะ นะครับ ก็ใช้ 2 อันอย่างนี้นะ ตามนี้เลยนะครับ โอเค ก็ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของระดับ rare นะครับ ระดับ rare เนี่ยนะครับ จะใช้เป็นปีกสายฟ้าครับ ปีกสายฟ้าหาจาก การตีนกสายฟ้านะครับ ที่มันจะมาบินกัดเรือเรานะครับ ก็จะ drop จากนกสายฟ้าเลยนะครับ ก็ นะนะครับ นะที่มันจะมาหลาย ๆ ตัวหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ใช้ 2 อันนะครับ แล้วก็ทองครับ drop จากเรือนะครับ ใช้ 5 อัน แล้วก็ฟันฉลามครับ drop จากฉลามน้อยใช้ 4 อัน โอเคนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นระดับ Legendary นะครับ Legendary เนี่ยนะครับจะใช้เป็นเกล็ด Leviathan นะครับ เกล็ดของหนอนทะเลยักษ์ นะครับ ก็ ใช้ 5 อันนะครับ ซึ่งก็ ตัวนี้นี่ก็หาจากการตีเนาะก็จะสุ่ม drop นะครับ 3-5 อันนะครับก็ใช้ 5 อันนะอันนี้ แล้วก็ใช้ปีกสายฟ้าครับที่ drop จากนกสายฟ้า 3 อัน แล้วก็ ครีบฉลามครับ อันนี้ drop จากบอสฉลามนะครับ ที่เป็นบอส เวล2,000นะครับ ที่ เลือด 150,000นะนะครับ นะที่เป็นฉลามตัวใหญ่ๆ นะครับ ก็โอกาส drop 100%นะ แล้วก็ทองนะครับ ก็หาจากเรือ โอเคครับ ต่อมา จะเป็นระดับ Mystical นะครับ Mystical เนี่ยนะครับ จะใช้เป็น Leviathan Heart นะครับ 1 อัน ขออภัยครับ เจ็บคอ Leviathan Heart 1 อันนะครับ ก็ใช้เรือนะครับในการลากมานะ แล้วก็ใช้เป็นเกล็ด Leviathan ครับ 15 อัน บอกเลยว่านี่หายากมากครับผม เพราะว่าตีตัวหนึ่งก็ไม่ได้นะนะครับ เพราะว่ามันสุ่ม drop นะ ถ้าโชคดีก็ได้นะครับ แต่ถ้าแบบว่ามันสุ่ม drop แล้วไอ้นี่ก็ตีตัวเดียวอาจจะไม่ได้นะครับสำหรับเกล็ด Leviathan 15 อัน แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นดวงตานะครับ ซึ่งดวงตาเนี่ยก็ หาจากการตีบอสฉลามนั่นแหละครับ เลือด150,000นะ ก็ ตัวนี้เนี่ยนะครับก็ โอกาส drop เนี่ยสุ่มนะ ก็จะสุ่ม drop นะครับว่าได้หรือไม่ได้นะ ก็แล้วก็อันนี้ครับก็ใช้เป็นทองนะ20 อันนะครับบอกเลยว่าหาเรือกันแบบงอมแน่ๆครับผมใครที่จะ craft ระดับ Mythic นะ นะครับโอเค ก็เดี๋ยวเรามาดู Enchant กันเลยนะครับสำหรับ Enchant แรกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของทางด้าน Angle นะครับ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่าแต่ว่า นะครับสำหรับ Enchant นี้นะครับนะก็ เอ้ยลืมบอกนะครับ ก็สำหรับข้อมูลนะครับ ผมได้มาจาก Blox Fruits Wiki นะก็โอเคนะครับก็นะ สำหรับอันแรกก็เป็น Angle ใช่ไหมก็ตัวนี้นะครับก็จะลด cooldown นะครับ 6%นะครับในเลเวล1นะ เป็นการลด cooldown skill ดาบหรือว่า skill ปืนนะครับนะตามอุปกรณ์ที่มี Enchant ตัวนี้นะครับ ก็เลเวลแรกก็จะเป็น 6%นะครับเลเวลสุดท้ายก็ 12%นะ นะครับ ก็บอกเลยว่าลด cooldown กันแบบ ระนาวเลยนะครับ ใครที่เป็นสายสแปมเนี่ยบอกเลยว่าถูกใจสิ่งนี้แน่นอน โอเคนะครับ ก็ต่อมานะครับก็จะเป็น Beast นะครับสำหรับ Beast นะครับผมนะก็ นะครับจะทำ damage ครับเพิ่มขึ้นนะครับกับผู้ใช้ผลปีศาจสายโซออนนะครับ ซึ่งใน Blox Fruits มันก็จะมีสามสายใช่ไหมสำหรับผลปีศาจก็จะมี Natural นะครับไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า แล้วก็มี Elemental นะครับ Logia Natural นี่คือ Paramecia นะครับ แล้วก็ อันสุดท้ายครับก็คือ Beast เนี่ยผลพระ เอานี่ผลพระก็เป็น Beast ก็คือ Zoan นั่นเองนะครับ ก็ สำหรับ Beast เนี่ยนะครับ Enchant Beast เนี่ยก็จะเพิ่มสำหรับผู้ใช้ผลปีศาจ เพิ่ม damage กับผู้ใช้ผลปีศาจสายโซออนนั่นเองนะครับอย่างเช่นผลพระผลแมมมอสผลเสืออะไรพวกนี้นะครับ ก็เลเวลสุดท้ายเนี่ยจะเพิ่ม 18%เลยนะครับ ก็ถือว่าเยอะมากเลยนะ เพราะว่า damage ขนาดนี้นี่คือแบบโคตรโหดเลยนะครับ แรงแน่ๆนะครับ ต่อมานะครับ Deadly นะครับ Deadly เนี่ยนะครับจะเพิ่มในส่วนของทางด้าน damage กับผู้เล่นนะครับนะ นะครับ ตามเลเวลนะครับ ซึ่งก็จะเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์นั่นแหละนะครับ ก็เวลแรกนะครับ ก็จะเพิ่ม 2%นะ อาจจะดูน้อยนะครับ แต่ผมว่ามันก็ดีอยู่นะ นะครับ แล้วก็เลเวลสุดท้ายก็เพิ่ม 10%เลย บอกเลยว่าโคตรโหดแน่นอนครับสำหรับตัวนี้ เอาไว้เจาะนะครับ ผู้เล่นต่างๆ ที่เป็น user นะครับ โอเคก็ต่อมาครับ Efficient Efficient นะครับ จะเพิ่มในส่วนของทางด้าน Mastery ครับ XP นะ จาก NPC นะครับ นะ ก็คือเราจะฟาร์ม Mastery ได้ไวขึ้นนั่นเองนะ ถ้าเกิดว่ามี Enchant ตัวนี้นะครับ ใครที่ชอบทำอยากทำ600 Mas ดาบไหนเนี่ย ก็ถ้ามี Enchant ตัวนี้บอกเลยว่าฟาร์มง่ายแน่นอนนะครับ ก็สำหรับ Efficient นะครับ ในเลเวลสุดท้ายนะ จะเพิ่ม Mastery จาก NPC นะครับ 60%กันเลย บอกเลยว่าฟาร์มนี่แบบ easy แน่นอนครับ ใครที่ทำ600 Mastery นะ ต่อมานะครับก็จะเป็น Elemental นะครับ Elemental เนี่ยนะครับก็จะเหมือน Beast เลยนะครับ แต่ว่า Elemental เนี่ยก็จะเพิ่มนะครับกับผู้ใช้ผลปีศาจสายโลเกียนั่นเองนะครับ ก็ เปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะเหมือนกับสายโซออนไอ้ Beast เลยนะครับ แต่ว่ามันเปลี่ยนจากผลโซออนเป็นผลโลเกียนั่นเองนะครับ โอเค ต่อมา Fortune นะครับ Fortune เนี่ยก็ ตรงตัวเลยครับ ก็คือมันจะเพิ่มเงินนะครับ จากมอนนะครับ ตามเลเวลไปนะครับ ก็เลเวลสุดท้ายก็เพิ่ม 60%เหมือนกับ Mastery เลยนะ บอกเลยว่าใครเป็นสายฟาร์มเงินเนี่ยก็ ยิ้มแน่นอนนะครับนะ ก็นะครับ ไม่รู้ว่ามัน drop จากเจ้าทะเลด้วยหรือเปล่า แต่ผมว่ามันน่าจะเพิ่ม drop ด้วยนะครับ จากเจ้าทะเลด้วยนะ ก็บอกเลยว่าใครฟาร์มเงินจากเจ้านี่คือ โคตรดี โอเคนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็น Lucky นะครับ Lucky ก็ตรงตัวครับผมก็คือความโชคดีใช่ไหมก็จะเพิ่ม drop rate นะครับกับ NPC นะครับ NPC ตัวไหนที่เราตีเนี่ยก็จะเพิ่ม drop rate นะครับนะ นะครับตามเลเวลไปนะครับ สูงสุดเนี่ย ทาง Blox Fruits Wiki ไม่ได้มีบอกนะครับนะ แต่ว่าผมคาดว่าน่าจะเป็น 20% นะครับ เพราะว่าเลเวล1กับเลเวล2เนี่ยมันเพิ่มมา 5%ใช่ไหมเลเวล3เนี่ยก็ไม่ได้มีบอกเหมือนกัน แต่ว่าก็น่าจะเพิ่มมา 5%เป็น 15%นะครับ แล้วก็เวลสุดท้ายก็ 20%นั่นเอง โอเคนะครับ ต่อมานะครับ Natural Natural เนี่ยไม่ต้องพูดเยอะนะครับ เพราะว่าผมก็บอกไปแล้วนะว่ามันจะมี 3 สายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเหมือนกับ Beast Elemental เลยนะครับสำหรับ Enchant ตัวนี้ ก็เปลี่ยนจากผลโซออนผล โลเกียเป็นผลสายพารามิเซียนั่นเองนะครับ ก็จะตีผู้ใช้ผลสายพารามิเซียแรงขึ้นนะครับเลเวลสุดท้ายก็เหมือนกันเลย 18%ครับต่อมา Piercing Piercing เนี่ยนะครับคือการเจาะใช่ไหมเออนะครับ ก็ตรงตัวเลยครับผม มันจะเป็นการเจาะ buff ป้องกันของผู้เล่นนะครับ บอกเลยว่าใครที่ชอบล่าค่าหัวเนี่ย อันนี้แบบ โคตรดีนะครับ เพราะว่ามันเจาะ buff แรงมากนะครับนะ เออนะครับ ผมเคยเห็นคลิปใน TikTok นะที่มีคนนะครับปาด2 skill โยรุนะครับ ใส่ 30M ตายเลยนะครับ บอกเลยว่าเจาะ buff โคตรแรงนะครับ นะเออนะครับเวลสุดท้ายนี่เพิ่มมา 28%เลยนะครับ ก็คือจะเจาะ buff นะ อย่างเช่นผู้เล่นนะครับ ที่มี buff นะครับ ป้องกัน 20%นะครับ แล้วเรามีเลเวล4เนี่ย เราจะเจาะ buff ได้ 28%นะครับ เท่ากับว่าเราจะเจาะ buff เขาจนเขาไม่มี buff ป้องกันเลยนะครับ เผลอๆเราอาจจะตีเขาแรงขึ้นด้วยนะ 8%บอกเลยว่าโคตรโหดโคตรตึงนะครับสำหรับ บัฟ Piercing ตัวนี้นะครับ ก็ใครสายล่าค่าหัวก็หามาใช้กันได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น Sharp นะครับนะ ก็ไปกันอย่างรวดเร็วเลยนะครับ Sharp เนี่ยนะครับก็คือ เพิ่ม damage กับ NPC นะครับ นะก็จะเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับก็จะคล้ายๆกับเพิ่ม ใส่ผู้ใช้ผลปีศาจสายนู้นสายนี้นะครับ เออนะครับก็มันจะเพิ่ม damage กับ NPC นะเวลสุดท้ายนะครับสูงสุด 18%นั่นเอง นะครับ นะต่อมาครับผมก็เป็น Siphon นะครับ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า แต่ว่าอันนี้นะครับก็จะเพิ่มในส่วนของด้าน Energy นะครับ เมื่อเราทำ damage นะ เมื่อจะเป็นดาบหรือปืนนะครับ ที่มี Enchant นี้นะปักไม่เกี่ยวนะครับนะ สิ่งที่จะมีผลเนี่ยคือ สิ่งของที่มี Enchant ตัวนี้เท่านั้นนะครับ ที่สามารถ Enchant ได้เออนะครับ แล้วก็มี Enchant ตัวนี้ก็ นะครับ เป็นทุก Enchant นะเออนะครับ ก็มาพูดต่อนะก็สำหรับตัวนี้นะครับ ก็จะเพิ่ม Energy นะ ตาม damage ที่เราทำได้นะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ สูงสุดเนี่ยเลเวลสุดท้ายเนี่ย 10%เลยนะครับ บอกเลยว่าเพิ่มมาเยอะมากนะอย่างเช่นเราทำ damage ได้ 4,200 นะครับ มันก็จะเพิ่ม Energy มา 420 นะครับ บอกเลยว่าใคร เป็นสาย ลด Energy ใครเป็นเอ้ยไม่ใช่ใครสายแบบว่า Energy ลดไวก็ตัวนี้ก็น่าจะ ตอบโจทย์นะครับนะเออต่อมานะครับ Vampiric Vampiric เนี่ยนะครับก็จะคล้ายๆกับ Siphon ขออภัยครับ พอดีเจ็บคอ คล้ายๆกันเลยครับ แต่ว่า Vampiric ก็ดูดเลือดแทนนะครับนะ จะเป็นการเพิ่มเลือดแทน Energy นั่นเองนะครับ ก็คืออันที่เรามาเป็น Energy ใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นเพิ่มเลือดแทนนะครับ นะก็เหมือนกันเลยครับ เปอร์เซ็นต์เหมือนกันเลย โอเค โอเคนะครับนะ ส่วนต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของด้าน buff unique กันบ้างนะครับ ซึ่ง buff unique เนี่ยก็เป็นปกติเลยนะครับนะ แต่แค่เพิ่มมีความพิเศษเพิ่มขึ้นมานะ ไม่มีเลเวลนะครับ อันแรกนะครับก็คือ Masterpiece นะครับสำหรับ Masterpiece นะครับนะก็จะเพิ่มในส่วนของด้าน damage 5%นะครับ แล้วก็จะลด cooldown นะครับ 8%นะ แล้วก็มันมีเขียนไว้เพิ่มด้วยนะครับว่า skill have no cost นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้ว่าคือยังไงนะ แต่ว่าผมคาดว่ามันน่าจะไม่มี Mastery นะครับ เราจะไม่ต้องฟาร์ม Mastery นะ ถ้าเกิดว่าเราใช้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของทางด้านrange นะครับ range เนี่ยนะครับ ก็จะเพิ่มในส่วนของด้าน speed นะครับ ในการวิ่งนะ ก็จะเพิ่มเยอะมากนะครับนะ ตาม damage ที่เราทำได้นั่นเองนะครับ ก็บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างโหดนะครับนะ ต่อมานะครับก็จะเป็น Sharp Shooter สำหรับ Sharp Shooter นะครับนะก็จะเพิ่ม damage นะครับ 15%แต่ว่า cooldown นะครับ ก็จะลดลงนะครับ 20%กันเลย บอกเลยว่าใครที่เป็นสายสแปมเนี่ยไม่ค่อยถูกใจสิ่งนี้สักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าใครเป็นสาย combo นัดเดียวจอดเนี่ย บอกเลยว่าสิ่งนี้นี่ถูกใจแน่นอนนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะมันเพิ่มแรงมากนะครับนะ แต่ว่า cooldown ไม่โคตรนานนะครับ ผมเคยใช้อยู่ บอกเลยว่านานโหเลยนะครับ แต่ว่าโคตรนานนะครับ ใช้ชาติหนึ่งใช้ชาตินี้ได้ใช้อีกชาติหน้านะครับ เออ โอเคครับ ต่อมาเป็น Strong Grip Strong Grip นะครับ ก็คือ damage จะ scale นะครับ ตามstat นะครับ หมัดของเรานะ ก็คือนะครับ มันจะไปเอา stat หมัดของเราเนี่ย 40%นะครับ มาใส่ให้กับดาบหรือว่าปืนนะ ตามอุปกรณ์ที่เรามี enchant นะครับ เออ ตามอาวุธที่เรามี enchant ตัวนี้นะ เออ นะครับ ก็จะเพิ่มนะครับ damage เนี่ย 40%นะครับ แล้วก็จะเพิ่มนะครับ6จะทุยจะสเกลอีก 60%นะครับ ตาม stat ของดาบนะครับ หรือว่าปืนตาม enchant ที่เราตามทุยตามอาวุธที่มี enchant นี้นะครับ ก็คือมันจะเอา stat นะครับของหมัดนะ 40%มาให้กับดาบนะครับ แล้วก็จะเอา stat ของดาบหรือว่าปืนนะครับ ตาม enchant เออ ที่เรามีนะ ไม่ต้องพูดบ่อยก็ได้นะครับ มาใส่ให้กับตัวของมันนะ มันก็จะกลายเป็น stat ตันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่เล่นสายอื่นอย่างเช่นสายฝนสายปืนอะไรอย่างเงี้ย ผมว่า enchant ตัวนี้ค่อนข้างเหมาะนะ เพราะว่ามัน มันเพิ่ม damage ดาบนะครับ ผมเคยใช้อยู่กับโยรุนะ มันเพิ่มมานะครับผม stat ผม1แต่ว่ามัน damage skill Z 2,000เลยนะบอกเลยว่าแรงมากครับระดับ unique ตัวนี้โคตรโหดนะ ต่อมานะครับ Unbreakable นะครับ Unbreakable เนี่ยก็คือ Health Skill นะครับ cannot be interrupted คือ skill เนี่ยครับจะไม่สามารถโดนขัดได้นั่นเอง ก็คือต่อให้เราจะใส่ skill ค้างนานแค่ไหนนะครับ ก็จะไม่มีใครมาตัด skill เราได้นะครับ นะเออนะก็เป็น buff ที่ดีมากๆนะครับนะเออนะครับ ถ้าเกิดผมกดเล็งอะไรเงี้ยมันก็จะสามารถที่จะเล็งได้แบบต่อเนื่องนะครับ ไม่โดนตัดนะ ใครที่ใช้ดาบบิ๊กมัมนี่บอกเลยว่า buff นี้ถูกใจแน่นอนนะครับ โอเคครับ ต่อมาครับ Unreal Unreal นะครับเป็นunique อันสุดท้ายแล้วเนาะที่ผมจะพูดนะครับ ก็คือ cooldown นะครับจะลดลง 20%นะครับ แต่ว่า damage เนี่ยจะหายไปครับ 15%บอกเลยว่าใครที่เป็นสายแบบว่าสาย combo เนี่ยก็คงจะไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่ แต่ว่าใครที่เป็นสายสแปมเนี่ย บอกเลยว่าโคตรดีสำหรับ Enchant ตัวนี้นะครับ โอ้เสียงหาย เออนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เออนะก็นะครับ cooldown เนี่ยมันไวมากนะ 20%ลดลงเลยนะครับ แต่ว่า damage หายไป 15%บอกเลยว่าเยอะเหมือนกันนะ เออ ก็เป็นการแลกเปลี่ยนที่แฟร์ๆอยู่นะครับนะ ก็จะสลับกันกับ Sharpshooter นั่นเอง โอเคครับ ต่อมาครับข้ามมาที่ Blessing นะ Blessing เนี่ยนะครับ ได้จากการที่เราใช้คัมภีร์นะครับ Legendary กับคัมภีร์ Mystic เท่านั้นนะครับ ซึ่งคัมภีร์ Legendary เนี่ยจะมีโอกาสได้ Blessing เนี่ยอยู่ที่ 3%นะครับ แต่ว่า Mystical เนี่ยจะมีโอกาสได้อยู่ที่ 10%นะครับ ก็นะเออนะครับ ก็ได้ยากอยู่นะ ผมบอกเลยนะ แต่ถ้าได้มาเลยก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ อันแรกนะครับเป็น Burning โอ้เจ็บคอ ขออภัยด้วยนะครับ พอดีผมอัดคลิปนี้หลายรอบแล้ว เจ็บคอมากนะครับนะเออ โอเคครับ Burning นะ อันแรก Apply burn damage for 4 seconds when an attack lands effect scale with final damage คือมันจะ burn นะครับศัตรูอารมณ์เหมือนใช้ดาบเรนโกคุอะครับ มันจะเผาศัตรู 4 วินะ แล้วก็ damage จะ scale ตาม final damage ก็คือ damage สุดท้ายที่เราทำได้นั่นเอง คือใครเป็นสายแบบว่าตัดเคนนี่น่าจะใช้ได้เลยนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันตัดเคนหรือเปล่านะ แต่ผมว่าน่าจะตัดเคนนะ บอกเลยว่าโคตรโหดโคตรตึงนะครับ ต่อมานะครับเป็นในส่วนของทางด้าน Sea นะครับ Sea เนี่ยนะครับก็คือ apply sea sickness to fruit user when an attack lands if the scale with base damage อันนี้เนี่ยผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจกับ blessing ตัวนี้นะ แต่ว่า มันจะติดสถานะครับ ถ้าเราตีหรือว่าเขาตีเราเนี่ย นะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครตีใครกันแน่ แต่ว่าถ้าเกิดว่า เราอาจจะตีเขานะครับนะ เออนะครับ มันก็จะติดสถานะ Sea Sickness อาจจะแบบ damage จะ เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็จะตีติด slow ด้วยนะ ก็ถือว่าเป็น buff blessing ที่โหดเอาเรื่องอยู่นะครับ นะ ก็ต่อมาครับ Storm นะครับ Storm เนี่ยนะครับก็คือจะคล้ายๆกับ เผ่าไซบอร์ก V4 นะครับ ใครที่ใช้เผ่าไซบอร์ก V4 เนี่ยก็น่าจะ ชอบตัวนี้นะครับ เพราะว่า มันเหมือนกันนะ ก็ไม่ต้องใช้เผ่าไซบอร์กด้วย นะครับนะ ก็มันจะเหมือนกันเลยนะครับ ใครที่เคยใช้ก็ นะ เออ นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ นะ ก็เอฟเฟกจะสเกลนะครับ ตาม damage สุดท้ายที่เราทำได้นะครับ เหมาะสำหรับสายฟาร์มนะ เออ นะครับ โอเค ขอไม่อธิบายอะไรมากแล้วกันนะครับ ต่อมานะครับ Frozen นะครับ Frozen เนี่ย จะเหมือนกับเผ่าเงือก V4 นะครับ ก็คือจะติด slow นั่นเอง นะ ก็คือมันจะติด slow นะครับ ซึ่งผมเห็นคนเขารีวิวเนี่ย ก็คือเดินช้ามาก เดินแบบโคตรช้าเลยนะครับ บอกเลยว่าช้าโคตรๆนะ ใครที่แบบ ใช้ตัวนี้เนี่ย ก็คือบอกเลยว่า โคตรดีเลยนะครับ เวลาเดินช้ามันก็จะ skill ได้แม่นขึ้น เออ นะ ประมาณนี้นะครับ ก็ เออ นะครับ แล้วก็เอฟเฟกจะ scale ตาม damage ที่เราทำได้ครั้งแรกนะ เออ โอเค ต่อมาครับก็จะเป็น Curse ครับ Curse เนี่ยก็คือคำสาปใช่ไหมก็ตัวนี้เนี่ยได้ยากมากนะครับ เพราะว่าผมเห็นคนเนี่ยได้น้อยมากนะครับสำหรับตัว Curse ครับ มีอยู่ 2 ตัวนะครับ อันแรกก็จะเป็น Curse of the Thief Curse of the Thief ครับ ก็คือ enemy will always target you and deal extra damage นะครับ ก็คือ มอนเนี่ยจะเล็งเรานะครับ เป็นพิเศษ ก็คือถ้าเกิดว่าเราเดินไปให้มอนเล็งเนี่ย มันก็จะ เล็งเราแบบ ว่าคือล็อกเป้าแน่ๆนะครับ คือมีคนอื่นมันก็จะเล็งที่เราอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ระยะที่มอนมันจะเล็งเราเนี่ยก็ไกลขึ้นด้วยนะครับ เราถ้าเกิดปกติเนี่ยอ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันนะ สำหรับ Curse of the Thief อ่ะถึงผมจะไม่มีก็นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราล่อมอนมาใช่ปะ เนี่ยระยะประมาณนี้มอนจะหยุดเว้ยแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามี Curse of the Thief อะ มอนก็จะตามเราอยู่นะ แล้วถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนหรือผมจะใช้ดาบนี้ใช่ปะถ้าเกิดผมเปลี่ยนเป็นดาบที่มีอะ มอนก็จะเดินมาหาเราเลยนะระยะนี้นะครับ เออนะ แล้วมันก็จะตีแรงด้วยนะครับ เพิ่มมาประมาณ 100%เลยนะเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันตีผมมาใช่ปะเนี่ย 1,400ใช่ปะเออนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีไอตัว Curse of the Thief เนี่ย มันก็จะเพิ่มนะครับเป็น 2,800 แล้วก็แต่ว่านะครับ Kill Reward นะครับ XP Money and Drop Rate is greatly are greatly increased ก็คือมันจะเพิ่มนะครับในส่วนของด้าน Mastery เงิน แล้วก็ Drop Rate ที่มอนที่เราฆ่าได้นะครับ โดยใช้ดาบที่มี Curse ตัวนี้ บอกเลยว่าใครที่เป็นสายฟาร์มก็ถือว่าดีอยู่นะ ใครเป็นสายตามล่าหาของหรือว่าใครเป็นสายแบบว่าฟาร์มเงินฟาร์ม Mastery เนี่ย ก็ถือว่าตัวนี้ก็ดีอยู่นะครับนะ เออ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Curse of the Thief นะ ก็ต่อมานะครับก็จะเป็น Curse of the Reaper นะครับ Curse of the Reaper นะครับ ก็คือ Health Regen in cut in half เอ้ย is cut ทุย is cut in half นะครับ อาจจะอ่านอังกฤษไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่นะ ก็คือเลือดนะครับ จะลดการฟื้นฟูลง 50%นะครับ เราจะฮิวช้าลง 50%แต่ว่าเวลาเราตีด้วยดาบที่มี curse ตัวนี้นะครับ จะเพิ่มเลือด 75%ของ damage ที่เราทำได้นะครับ อย่างเช่นเราตีได้ 1,000 นะครับ มันก็จะเพิ่มเลือดมา 750 เลยนะ เออ นะครับ ถ้าเกิดว่าเราตีได้ 10,000 มันก็จะเพิ่มเลือดมา 7,500 นะครับ บอกเลยว่าดูดเลือดโคตรแรงครับ เป็นอะไรที่โคตรจะแรงนะสำหรับ curse ตัวนี้นะครับ ก็ใครที่สุ่มได้เนี่ยก็เก็บเอาไว้นะครับ เพราะว่าถึงมันจะลดการฟื้นฟูเรา 50%แต่ว่าถ้าเราตีเนี่ย มันก็จะเพิ่มเลือดเราด้วยนะ เออ นะครับ ก็ประมาณนี้นะ โอเค ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับ Enchant ทุก Enchant นะ ตรงไหนอาจจะพูดผิดพลาดหรือว่าอาจจะติดขัดขัดอุ้ยติดติดขัดขัดนะครับ หรือว่าอาจจะมีบางช่วงที่ผมเสียงเบาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ก็คือผมเจ็บคอมากนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมโคตรเจ็บคอเลยคลิปนี้ผมอัดไปโคตรเยอะนะครับ ไม่รู้ว่ารอบนี้จะได้หรือเปล่าแต่หวังว่าน่าจะได้นะครับ ผมน่าจะได้ลงคลิปในอาทิตย์นี้นะครับนะ ก็โอเคครับผมใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าจะเป็นการรีวิวหมัดใหม่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าคุณทุกคนก็น่าจะเห็นหมัดใหม่กันแล้วแหละ เพราะฉะนั้นผมอาจจะไม่รีวิวนะครับ ก็ไม่รู้นะครับ โอเค ส่วนนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ
How careless we could be.